Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
นี่ค่ะเพื่อน สุกี้ทำเอง นะทำง่ายๆกิน ที่บ้าน นี่เห็นไหมคะน้ำเดือดพุ่งพล่าน มาเด้อค่ะมากินด้วยกันค่ะแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง ทำง่ายๆเพื่อนๆน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปจากกระดูกหมูเนาะแล้วก็ผักแล้วแต่ท่านอยากจะได้ผักอะไรนะคะ โอ้ยน้ำลายแตก
ตอกไข่
<laughs> นี่ค่ะน้ำจิ้มนะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มก็แล้วแต่เนาะ ที่บ้านกิน
สองลูก
อ่า
ช้อนนั่นน่ะคน
อะไรนะน้ำจิ้มสุกี้สำเร็จรูปนะเพื่อนๆนะหาซื้อได้เนาะตามร้านสรรพสินค้าเพื่อนๆเนาะ ทำกินเองได้เลยนี่เพื่อนๆนะคะง่ายแสนง่าย เราก็เพิ่มพริกเนาะ พริกกระเทียม นะพริกกระเทียมสับนะ ผักก็เนี่ย มีทั้งอะไรนะ ผักชี
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายต้นหอมนะคะเพื่อนๆมีกระหล่ำปีผักกาด
กะหล่ำปี ผักบุ้ง
แล้วก็ผักบุ้งโอ้ยเห็นเต็มมือพี่เนาะ นี่ค่ะเพิ่มไข่ลงไปเพื่อนๆนะคะลูกชิ้นเราก็ซื้อสำเร็จรูปมาเพื่อนเพื่อนๆเนี่ยเป็นลูกชิ้นปลาเนาะ เนี่ยพวกนี้มันมีสำเร็จรูปอยู่แล้วเนาะเราซื้อมาทำกินเองที่บ้านนะคะเพื่อนๆหมูเราก็สไลด์นะหมูเนื้อแดงเนาะสไลด์
เอาออกเอาออกเอาออก
บางๆนะ นี่
เอาออก ตักไปให้แม่
ทำกินเองที่บ้าน
ตักไปให้แม่
ได้ง่ายๆนะเพื่อนๆน้ำซุปสุดยอดนะเพื่อนๆนะ
สองชิ้นหนึ่งให้แม่
นี่ ทำกินเองได้เลยง่ายๆมาเด้อจ้ามากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆนะคะ นะนู่นใครอยากกินวุ้นเส้นก็วุ้นเส้นเพิ่มนะคะเพื่อนๆนะ
เรื่อง เอาลงไหม
สามแขนสี่แขนสี่ห้ามือนะอยู่ในนี้เนาะ นี่ใส่ไข่ลงไปเพื่อนๆนี่ เป็นไงคะ มาค่ะวันนี้สุกี้นะคะเพื่อนๆ กินด้วยกันนะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.